อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ อันนี้ เขียนชื่อแล้วก็แขวนไว้นะครับ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้วันธรรมดา ตรงนี้จะเป็นเส้นแบ่งแบ่งแดนนะครับ ระหว่างประเทศไทยกับพม่า สันเขานี่ครับ ฝั่งโน้นจะเป็นพม่านะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ทำเหมืองนะครับ นี่ครับ ของโบราณ
อันนี้น้ำมัน อันนี้หัวจ่าย
โอ้หัวใจ
เฮ้ยอันนี้ระดับหัวหน้าแล้ว
แผ่นไปทำแผ่นไปนี้แผ่นไปนี้เลยครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อ
ระดับงานเอ็กโป
เอฟ
รุ่นเล็กอยู่
โอเค เอาแล้ววะ เหมืองปิล๊อก นี่ครับอุปกรณ์ทำเหมือง แบบ โบราณ
น่าจะเป็นปี ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ขนาดนั้นเลย
ดูจากสีสนิมของเหล็กแล้ว
อ๋อตกลงเป็นปีไทยปีอะไร
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อืม ผลิตผลิต
ปี ปีไทย
อ๋อ
เออ นี่ครับสายโม้ของเราครับ นี่ครับไป
ดึกดึกดึกมันจะแปลงร่างเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ได้
ครับ สุดยอดครับ ไม่ได้นอนอยู่คนเดียวคนนี้
หาสาระ นอนไม่หลับครับจริงทีนี้นอนไม่หลับเลยมีแต่คนกล
อืม อืม
เออ น่าเบื่อฮะ
สุดยอด
ลำบากมากทางลำบากแล้วนอนก็ลำบาก
สุดยอด นอนก็ลำบากเนาะ คนอื่นก็ไม่ได้นอนเลยมึงนอนอยู่คนเดียวอะ โกนอยู่คนเดียว โอเค นี่ข้างในโอ้โหข้างในดูร่มรื่น
ห้ามให้อาหารปลา ห้ามให้อาหารปลาตกปลาได้อย่างเดียว
นี่ครับ โอ้น้ำใสกิ๊บ น้ำใสมาก นี่ โอ้ สวยครับ
กระโดดลงไปจับปลาดิ เห็น
ใส่เร็ว